ได้ซัดลูกนี้แต่ว่าอืม นี่ครับ
โตกลับขึ้นมาอีกครั้งครับนครราชสีมาครับ จังหวะนี้กระชากหลบโอ้โหแล้วก็โดนเสียบผู้ตัดสินเป่าให้เป็นจุดโทษครับโอ้โห
ให้จุด เตะชาวฝรั่งเศส เรียบร้อยครับหนึ่งประตูต่อศูนย์ครับเดวิดเลบาส ยิงให้นครราชสีมาเอฟซีขึ้นนำร้อยเอ็ดยูไนเต็ดหนึ่งประตูต่อศูนย์ จบแล้วครับเก้าสิบนาทีที่สนามเฉลิมพระเกียรติแปดสิบพรรษาครับนครราชสีมา เอฟซีเอาชนะร้อยเอ็ดยูไนเต็ดได้หนึ่งประตูต่อศูนย์นี่ครับกลายเป็นแชมป์ของกลุ่ม บี ครับ กับฝีมือของเทเวศกมลศิลป์ทำให้พวกเขา เข้าไปชิงชนะเลิศกับ ทีมอย่างราชบุรีครับ เดวิดเลบาสครับวันนี้ยิงจุดโทษในนาทีที่เจ็ดสิบเจ็ดครับ